สวัสดีค่ะ หวัดดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจนะคะ สวัสดีพี่น้องนะคะ เกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังเนาะนะคะ พี่น้องคะนะคะ ลูกอ๊อดบ้านนาแชนแนลนะคะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดนะคะ สิมาแนะนำนะคะ สิพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งเนาะนะคะ พอดีว่าลูกอ๊อดได้ลองเลี้ยงเบิ่งนะคะ ก็คือโอเคนะคะ เดี๋ยวอีก 3-4 เดือนนะคะ สิเลี้ยงนะคะ เลี้ยงขายนะคะ พี่น้อง นั่นก็คือนะคะ การเลี้ยงปลาหมอนะคะ ปลาเข็งนะคะ พี่น้อง ปลาเข็งเลี้ยงนะคะ พี่น้องคะ คือเฮาเอามาลองเลี้ยงเบิ่งนะคะ ตอนนั้นเนาะก็ประมาณเป็นพันนะคะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันก็เหลือบ่หลายนะคะ เนื่องจากว่าสภาพอากาศนู่นนั่นนี่ แล้วก็ตายไปแน่นะคะ ในแต่ละมื้อนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะพี่น้อง มื้อนี้นะคะก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการเลี้ยงสัตว์นะคะ ในการทำการเกษตรนะคะ พี่น้องท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้นำเด้อจ้ะนะจ๊ะ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ พี่น้องคะ บ่อที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นบ่อปลาเข็งนะคะพี่น้อง แต่ว่าเป็นปลาเข็งสายพันธุ์ธรรมดานี่ล่ะนะคะ เพราะว่าบ่ได้เอาปลาหมอสายพันธุ์ของชุมพรนะคะ ลงมาเลี้ยงเบิ่งนะคะ แต่ว่าปีหน้าเนี่ย บ่แม่นปีหน้าดอกพี่น้อง ก็คือปีนำเฮานี่ล่ะนะคะ ประมาณพฤษภานะคะ จั่งใดก็ต้องเลี้ยงแน่นอนนะคะ พี่น้องคะ คือตอนนี้นะคะ ตลาดมันขายได้อยู่นะคะ สำหรับอยู่นี่เองนะคะ ก็ขายได้ ขายปลีกนะคะ พี่น้อง ก็คือโลละ 100 อยู่นะคะ พี่น้องคะ ก็เลยมีความสนใจว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงแต่กบ แต่ว่าเฮาก็เลี้ยงเสริมไปนำเนาะ เฮาก็เฮ็ดเสริมไปนำนะคะพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิให้เบิ่ง แต่ว่าเฮาบ่ได้ตักให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาอุปกรณ์มานะคะ ตอนแรกเอามาเลี้ยงก็ย้านมันบ่ใหญ่พี่น้อง ก็เลยต้องลองเบิ่งก่อน ถ้าสิเอามาเลี้ยงเลยก็ย้านมันบ่ใหญ่ ก็เลยเอามาลองก่อน ปรากฏว่ามันใหญ่ มันใหญ่แล้วก็คือสามารถที่จะบริโภคได้เลยนะคะ ก็เอาไปกินอยู่นี่หลายเทื่อแล้วพี่น้อง เอาไปปิ้งแหน่ เอาไปป่นแหน่พี่น้อง ก็แซ่บคือกัน เพราะว่าเฮาเลี้ยง คือตอนนี้เฮาเลี้ยงอยู่ในบ่อดิน บ่อดินก็คือประมาณ 30 เซน 30 เซน ลงจากพื้นดินธรรมดาลงไป เฮาบ่ได้เลี้ยงที่น้ำเลิกแฮง แต่ว่าก็ปรากฏว่ามันใหญ่นะพี่น้อง มันก็ใหญ่อยู่ ก็เลยเอามาให้พี่น้องให้ได้เบิ่ง เผื่อว่าพี่น้องบ่อยากเลี้ยงกบ หรือเขาว่ามีความคิดว่าอยากเลี้ยงปลาจั่งซี้ ก็เลยเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องหลายๆ คน ก็เลยเอาลงมาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งพี่น้อง เห็นน้ำขุ่นๆ แนวจั่งซี้ก็คือว่ามันสิเล่นน้ำตลอดเนาะ แต่ว่าเสียดายบ่ได้เอาอุปกรณ์มาตักให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำเด้อ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับมื้อนี้นะ ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า